โอ้เธอยังเธอถึงไม่ลืมไม่ลืมใครคนหนึ่งในใจสักทีสักที ต้องใช้น้ำตาเท่าไรลบภาพเธอในใจทำอย่างไร
คือโดมเป็นคนที่แบบว่าร้องเพลงซึ้งก็เจ็บชิบหายร้องเพลงรักก็เพราะมากเลย
พอมากตอนเด็กแม่ต้มมิกให้กินไหม ทำไมมัน
กี่วิวแล้วครับ
ประมาณ3 ล้านกว่า3 ล้านวิว
เฮ้ย มันบู๊ตยังไงวะ3 ล้านกว่า
ไม่ มันเพราะ
ออร์แกนิก
จะบู๊ทำไมล่ะ
ในปีนี้ก็ส่งแล้ว
ได้
ได้
ดังไหมเพลงนี้ประมาณกี่วิว
พี่ว่าก็น่าจะมี3ขึ้นอ่ะ
30 ล้านเลยเหรอ
สามคนเนี่ยแหละก็มีโดมมีพี่แล้วก็มีตั้มเนี่ยเฮ้ยพี่ว่าเยอะแล้วนะ
พี่ไปเปิดให้เมียพี่ดูสักคนเป็น4ไม่ได้นะ
ไม่เป็นไรเขาไม่เป็นมีรุ้ซึ่งพอเหตุการณ์ครั้งนั้นแล้วเราไม่มีอีกแล้ว
มีนะมีนะ
ไม่มีกลับตัวกลับใจเป็นคนใหม่อะไรว่าไป
เอ้กูก็โกหกอะสิ
เอ้า
ซีขอแนะนำแอสตาแซนทีนจากสารสกัดจากสาหร่ายสีแดงนำเข้าจากประเทศนิวซีแลนด์ผสานน้ำมันและอื่นๆรวม 14 ชนิด แอสตาเซีย 14 Complex CMF มอบความห่วงใยใส่ใจคนที่คุณรัก
ช่วยอยู่ให้ฉันรักนานๆได้ไหม ช่วยอยู่กันอย่างนี้นานๆได้ไหม แค่อยากจะเก็บทุกเวลาและทุกวินาทีที่ฉันมีเธอคนนี้ข้างๆกันช่วยอยู่ให้ฉันรักนานๆได้ไหม ช่วยอยู่กันอย่างนี้นานๆเพราะเธอนั้นคือความสุขของฉันสัญญาจะดูแลจนวันสุดท้ายและจะรักเธอจนรักใคร ไม่ได้
สุดยอด ขอต้อนรับนะครับน้องโดมจารุวัฒน์และตั้มวราวุธครับแป๊บนึง
สวัสดีครับพี่
มึงคือเขาตั้งใจร้องอยู่ให้มันมีสมาธิในการ
เออ
ผม
คนบ้าอะไรเอาโทรศัพท์มาอัดตัวเอง
อัดไงก็
มึงมัวจะคอนเทนต์น่ะ
ตอนเด็กแม่ต้มมิกให้กินไหม ทำไมมัน
มันเพลงนี้แม่งโคตรเพราะเลย
โอ้เพลงดีนะ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
รักนานๆตอนนี้กี่วิวแล้วครับ
ประมาณ3 ล้านกว่า3 ล้านวิว
เฮ้ย มันบู๊ตยังไงวะ3 ล้านกว่า
ไม่ มันเพราะ
ออร์แกนิก
จะบู๊ทำไมล่ะ
คนเขาไปใช้ไงไปใช้กับแบบ
เออ มันพอ
ใช่ไหมล่ะ
ว่าแต่งงานหรือว่าถ่ายรูปถ่ายแฟนถ่ายหมาอะไรเงี้ยมี
อ่า
คือโดมเป็นคนที่แบบว่าร้องเพลงซึ้งก็เจ็บชิบหายร้องเพลงรักก็เพราะมากเลย
พอมาก
มันมายังไงเพลงรักนานๆนี่มันมายังไง
คือมันเป็นโปรเจกต์พิเศษครับของพี่พัดก็คือมือกีตาร์วงมีนพอเขาเขียนมาปุ๊บเขารู้สึกว่าอยากได้คนที่ร้องแนวประมาณนี้อะไรเงี้ยเขาก็นึกไปถึงเพลงที่ผมร้องรักแท้อยู่เหนือกาลเวลาซึ่งเป็นเพลงที่คนก็ยังแบบพูดถึงอยู่ว่าแบบเป็นเสียงที่แบบเราเคยร้องเพลงแบบนี้แนวนี้อะไรเงี้ยก็เลยชวนไปร้องลองอัดกันดูอะไรเงี้ยว่าเป็นยังไงกันบ้างอะไรเงี้ยซึ่งพอออกมาแล้วก็ทุกคนก็ชื่นชอบก็ดีใจ
อืม อืม ไม่ต้องบอกพี่ซีก่อนว่าพี่พัดกับพี่มุกเนี่ยพี่พัดนี่คือวงมีนพี่มุกนี่คือคนแต่งเพลงอะไรดังๆบ้าง
เขารู้เพราะว่าพี่โดมอ่ะเขาเคยมาออกรายการ Sing with Me แล้วก็ถามไปหมดแล้วว่าพี่พัดเขาเป็นใคร
เขาคุยหมดแล้ว
อ้าวก็ผมไม่เคยออกไงผมไม่รู้ไง
เราไม่เคยดูแล้วรายการ Sing with Me
ไม่ได้ เคยดูเลยใช่ไหมการดับหนึ่ง
ผมดูทุกอันผมไม่ชอบแขกรับเชิญผมก็ไม่ดู
อันล่าสุดคือใครดูทุกอันเนี่ยล่าสุดคือใคร
พี่นุ่นวรนุชไง
โทษนะนุ่นวรนุชเด็กคนละช่อง รักนานๆทำไมต้องรักนานๆ
ครับผม พอเราผ่านอายุอานามไปอ่ะจากเคยที่แบบอายุ20ความรักมันคือความแบบ fresh สดใสพออายุที่มันเติบโตขึ้นเราจะเริ่มมองความรักอีกแบบนึงแล้วมองความรักว่าจริงๆมันไม่ได้ต้องการอะไรมากมันแค่ต้องการคนที่จะอยู่ด้วยกันไปนาน
โอ้นะของเราเป็นไงความรักของเราอ่ะ
ๆรักสั้นๆของมึงเป็นไงบ้าง
บางทีมัน15 นาทีครึ่งชั่วโมงแป๊บเดียวอะไร
นี่จะไปทางนี้ซะแล้ว
มันก็ไปเรื่อยๆพี่อันนี้เรื่องจริงนะซีเรียสนะยาวๆตอนนี้ก็คบมา 8-9 ปีแล้วนะ
เหรอ
อ๋อ
ก็แสดงว่าเป็นคนที่มองอยากจะมีครอบครัว
ก็อยากจะมีครอบครัวแต่ครอบครัวเราไม่ได้หมายถึงว่าอยากจะมีลูกนะ ก็อยู่กันไปแบบนี้อยู่กับปัจจุบันให้มันมีความสุข
อืม
ถึงว่าเขาถึงได้เจอกล่องถุงยางในรถใช่ไหม
ใช่ปัจจุ
เอาใช่ไหมล่ะใช้แล้วด้วยนะ
โอ้ย
มันมี3ชิ้นใช่ไหม
เออ
มันถูกดึงออกไปชิ้นหนึ่งแล้วแต่เรื่องมันนานแล้วไง
ซึ่งพอเหตุการณ์ครั้งนั้นแล้วเราไม่มีอีกแล้ว
มีนะ
ไม่มี กลับตัวกลับใจเป็นคนใหม่อะไรว่าไป
แอนกูก็โกหกกันสิ
เอ้า
มันก็มีครั้งที่2แต่ครั้งที่3ยังไม่มีแล้ว
เรามีครั้งที่เท่าไหร่
ครั้งที่6เลยเราข้ามครั้งที่3อะไรของมึงเนี่ย
อืม
เราเริ่มมาคิดได้แล้วว่าเฮ้ยมันคงไม่มีผู้หญิงคนไหนทนเราได้ขนาดนี้แล้วแหละมัน2ครั้งแล้วถ้าเราทำอีกเนี่ยเราก็ใจหมามากแล้ว
อ่ะเพลงเรามีเหมือนกัน
อุ้ย
นั่นแหละกูชอบอย่างนี้
เข้าเลย
พี่ ไอ้เหี้ยแล้วกูจะพูดเข้าเพลงกูยังไงทีนะ
ใจเลยอันนี้แหละ
โอ้โหความรู้สึกกูยังไปไม่ออกจากเรื่องเมื่อกี้ไม่ได้เลยอะ
นั่นน่ะ
ไอ้โดมมึงช่วยกูทีกูไม่เคยเจอพิธีกรแบบนี้
เอาเร็วเร็วเร็ว
คือเพลงเนี่ยก็ไม่ได้ออกมานานแล้วและการนิสัยเนี่ยก็ไม่ได้ทำแบบนั้นมานานแล้วไอ้เหี้ยยังไงดีวะ
ก็ตัวถูกแล้วถูกแล้ว
ไม่ต้องไปพูดถึงนิสัยแล้วดิ
เพลงที่ไม่ได้ออกมานานแล้วถูกไหมกี่ปีแล้ว
เอาเข้าเพลงเลย
หลายปีแล้วพี่หลายปีประมาณสัก
หลายปีถูกไหม
4-5 ปีแล้ว
ที่ไม่ได้ทำอย่างนั้นแล้วเนาะ
ด้วยแล้วก็เพลงก็ด้วย
จำได้ไหมว่าครั้งสุดท้ายที่พลาดแบบเนี้ยคือครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
ไอ้เหี้ยแล้วเครื่องปั่นกาแฟข้างล่างด้วย กูหนักเลยแล้วนะ อ่ะโอเคเข้าเรื่องเพลงเลยนะเข้าเรื่องเพลงแล้วเข้าเรื่องเพลงแล้วเรื่องอดีตช่างมัน
ช่างมันไม่เป็นไร
ผมเนี่ย พยายามที่จะแต่งเพลงเองมา2เพลงแล้วเจ๊ง
เจ๊งแบบว่า
คือลงทุน100,000ยอดวิวแม่งก็100,000เลยผมเป็นคนพูดรู้เรื่อง
ใช่เหรอ
ก็เป็นพิธีกรได้อะก็อันดับหนึ่งช่องวันน่ะเป็นคนพูดเก่งกว่าแต่มันไม่สามารถขมวดออกมาเป็นเพลงได้อะเบาๆดิเบาๆดิ
เฮ้ยร้านเขาไอ้เหี้ย
พยายามไปแต่งเพลงมันไม่ประสบความสำเร็จก็เลยต้องหาคนช่วยแล้วเพราะ2เพลงนั้นไม่ได้แล้วเราเริ่มเห็นเพื่อนเรามันไปเปิดค่ายเพลงมันเริ่มดังราคา
Lit Entertainment
Lit Entertainment เอ๊ะเด็กมันเก่งหรือว่ามันฟลุกหรือมันไงวะ พยายามทดสอบดูเพื่อนอยู่
คือไปมองทางนั้นไม่ได้มองว่าเพื่อนเก่งด้วย
ไปมองทางอื่นดิ
ยังอ่ะฟลุกเปล่าวะ
ฟุกเปล่าอยาก
ขับรถไปหาเพื่อนตั้งแต่ผู้บริหาร
นี่มึงสะกิดจนกูกางเกงบางหมดแล้วเนี่ย
แต่ก่อนไม่ดื่มนะครับแอลกอฮอล์แต่ก่อนดื่มผื่นขึ้นหลังกินไม่ได้เดี๋ยวนี้เพื่อนดื่มไหมดื่ม
กูไม่ได้อยากรู้ มึงเอาสักทีเข้าเรื่องนี่กูยังไม่ได้คุยเรื่องมึงสองคนเลยเนี่ย
คือกำลังจะบอกว่าเพ ลงเนี่ยมันก็เกี่ยวกับแอลกอฮอล์
อ๋ออันนี้คือมีไอเดียมาก่อนที่จะไปหาโดมหรือว่าจะไป
เพลงนั้นมันเกี่ยวกับแอลกอฮอล์ มีไอเดียมาในหัว
แต่โดมยังไม่รู้เลย
คือโทรหาผมนะ
โทรหาผมแล้วบอกโดมกูมีคลังคำเยอะมากเกี่ยวกับปีชงแล้ว
พูดถึงปีชง
ปีชง
ผมทำเมโลดี้ทิ้งไว้เลย
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
ใช่
เขาพูดกับโดมยังไง
เขาก็มาขออ่ะพี่เพราะว่าคนมันจนตอกอ่ะ
น่าเวทนาเนาะ
feel นั้น
น่าเวทนา
น่าสงสารอ่ะ เขาก็พยายาม
ชนตอกอะไรกูขอเป็นองุ่นพิโนนัวนะ
โดมติดเหล้าเหรอ
<laughs> มึงก็พูดไป
ซึ่งไอ้ที่เขาพูดมาไม่จริง
จริงจริง
<laughs>
มันก็ต้องมีย้อมใจกันบ้างเรารู้สึกว่าเมโลดี้ของตั้มต้องสนุกแต่ว่าต้องมีความเป็นไทยๆอยู่
ธรรมดา
คำว่าชงเนี่ยมันได้สองความหมายสำหรับผม
อืมอืม
ชงเครื่องดื่มปีชง
อ่า
คนเราเวลาปีชงเนี่ยมันเกิดเรื่องหนักหนาสาหัสอ่ะไหนๆมันจะชงแล้วอ่ะพี่ให้ใช้
อืม อืมอืม
ชงมาเข้มๆเลย
มันถ้ามันปีนี้มันจะหนักแล้วอ่ะก็ใส่แก้วมาให้มันเต็มที่ไปเลยแล้วกัน
เออ เออมันเป็นคนช้ำนะ
มันช้ำแล้วคนเราเนี่ยมันจะชงปีนึงมันจะชงกับเรื่องอะไรได้บ้าง
อืม
มันมีความรัก
อืม
มันมีของหาย
อืม
มันมีโดนโกง
มันมีโดนโกง
มันมีเข้าโรงพยาบาล
มันมีผู้เจ็บป่วยมันมีอะไรบ้างอัดมันมาอยู่ในเพลงเพลงหนึ่งชีวิตจริงมันยิ่งกว่าละครพี่
อืม ร้องเลยไหมร้องเลยไหม
ไม่เคยร้องที่ไหนนะ รายการพี่รายการแรก
ที่แรก
ถือว่าเป็นเกียรติมาก
ที่แรก
นักดนตรีเล่นได้เหรอ
แต่ที่สวยกว่านั้น
one two three
ไม่ว่าจะเป็นไงไม่รู้ว่าไง
แน่ ว่าเรามาคุ้นๆ
แล้วกูขึ้นเนื้อผิดด้วยนะ
one two three ไป
แต่ที่สวยกว่านั้นคือเธอบอกลาเลิกกัน ทิ้งฉันไปจากคนที่เคยรักกันหมดตัวหมดความสัมพันธ์แต่ไม่เป็นไรช่างมัน ในปีนี้ก็ชงแล้ว ขอชงลงแก้วโนโซดา กินเพียงตบท้ายมันด้วยน้ำตาจัดมาให้มันหมดบาบอกลาภาพของเธอหมอจากปีนี้ว่าชงร้อย งั้นชงมาร้อยแก้วค่อยพอ กระดกลงคอกลำคืนเข้าไปบาดคอไม่เท่าบาดใจ เราจะคงเท่าไรไม่เท่าเรื่องกู
น่ารักเลยนะ
ประมาณนี้พี่
น่ารักเลยแล้วพี่ว่ามันเหมาะกับตั้มมากเลย
เหมาะมาก
เพราะด้วย character ของตั้มอ่ะเป็นเพลงช้ำแต่ก็แบบช้ำแบบสนุกอ่ะมา
ใช
อ่ะ
เลยไหนๆก็ชง
่
ใช่
แล้วจัดมาเลย
ได้
ได้
ดังไหมเพลงนี้ประมาณกี่วิว
พี่ว่าก็น่าจะมี3ขึ้นอ่ะ
30 ล้านเลยเหรอ
3 คนเนี่ยแหละก็มีโดมมีพี่แล้วก็มีตั้มเนี่ยเฮ้ยพี่ว่าเยอะแล้วนะ
พี่ไปเปิดให้เมียพี่ดูสักคนเป็นสี่ไม่ได้นะ
ไม่เป็นไรเขาไม่มาดู YouTube ส
พี่
นิทสนมกันนานขนาดไหนเนี่ย
คือมันเริ่มจากสี่โพธิ์ดำสี่โพธิ์ดำคือมีพี่กันพี่แก้มด้วย
ใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าอาจด้วยวัยอ่ะผมกับตั้มจะวัยใกล้กันมากสุด
สี่
ทำไม
แล้ว
โพธิ์ดำเนี่ย
ผู้ชายคนนี้เขามีอะไรแตกต่างจากคนอื่นด้วยนะ
ถ้าถามว่ามีอะไรผมบอกเลยว่ามันไม่มีอะไร เพราะว่าไม่มีอะไรเพราะว่ามันไม่ได้คิดเยอะมันรู้สึกไงมันพูดอย่างนั้นมันอยากทำอะไร
เป็นคนที่
มึงใช้คำว่าไม่มีพิษมีภัยดิ
มันทำ
มี กับผู้หญิงอ่ะมันน่าจะมีพิษมีภัย
มี ใช่กับเราไม่รู้แต่ว่ากับคนอื่นอาจจะมีไงก็เลยรู้สึกว่าอยู่ด้วยกันแล้วสบายใจ
มันก็เลยอยู่แบบนี้มากี่ปีละ
11 ปีพี่
11
11 ปีแม่งนานมากเลยนะโดมบอกว่าตั้มเป็นคนแบบดูไม่มีอะไรอยู่ด้วยแล้วสบายใจ
ครับ
ตั้มอ่ะทำไมถึงสนิทกับโดมด้วย
โดมคือมันสมองของผม
ขนาดนั้นเลยแล้วมึงไม่มีเหรอ
พ่อผมเป็นคนไม่คิดอะไรไงโดมอ่ะมันเป็นคนมีชุดความคิดที่ดีโดมเป็นคนเก่งเรื่องมันสมองมากๆเวลาผมอยู่กับโดมนะเวลาผมไปรายการเกมอ่ะผมอาจจะเป็นคนไวมีความเล่ห์เหลี่ยมโดมเนี่ยมันจะเป็นเนิร์ด
จะมีตรรกะในการคิด
โดมมันจะเป็นหัวเนิร์ด
งั้นก็หมายความว่าสรุปความทั้งหมดคุณก็คือคบโดมเพราะว่าผลประโยชน์เหรอ
ไม่ใช่ จะบอกว่ายังไงดีผมอยู่กับมันแล้วลงตัวและมันก็ไม่ได้คิดร้ายกับผมอะด้วยอะ
ไป แล้วใครคิดร้ายกับคุณ
มีเพราะว่าการที่ผมไม่ได้คิดอะไรไงผมก็กลายเป็นไม่ทันคนไง
จริงเหรอวะโดม
จริง
มีครับดู
พี่
อย่างเรื่องอะไรบ้างที่ตั้มไม่ทันคน
ว่าเห มือนจะทันคน
ผมโดนโกงเงินง่ายชีวิตจริงอะผมโง่
คือเขาเป็นคนที่อยากมีเพื่อนๆอยู่รอบๆเพราะฉะนั้นเขาก็จะไปอยู่กับทุกคนซื้อใจกับทุกคนใครมาชวนใครมาอยากให้เขาทำอะไรเขายินดีเขาอยากทำ
ยินดี 100% ไม่ได้คิด
100%
ไม่ได้
ไม่ได้ back กลับมาว่าเอ้ยจริงๆแล้วมันมี layer อื่นหรือเปล่าในการคุยกันครั้งนี้หรือในการตกลงผลประโยชน์กันเรื่องนี้หรืออะไรเงี้ยและในทางกลับกันบางทีผมก็ตรง ทื่อเกินไปจนบางทีมันก็ต้องคอยมาแนะนำว่าเอ้ยมึงลองไปเวนี้สิไปทางนี้สิแนะนำทางอื่น
มีไหม เขามีเรื่องพลาดด้วยเหรอ
โดมพลาดยากห่วงเรื่องเดียวคือความรัก เพราะประสบการณ์มันน้อยเป็นเด็กเรียนมาตลอดแล้วก็เป็นเด็กที่
เขาเป็น
nerd entertainment ซึ่งมันตรงกับสายงานของมัน nerd entertainment หมายถึงว่ามันดูหนังเยอะแต่
ถ้าคุยเรื่องการเมืองได้หมด
ได้ห
ได้หมด
การเมือง
ได้
มดงานหนังเพลงโอ้โหแผ่น
คุยเรื่องการเงินงานหนังอะไรได้หมด แต่ถ้าคุยเรื่องรัก
ความสัมพันธ์งง
งง
พอโดมไม่มีประสบการณ์แล้วเราต้องคอยไปบอกเขาเรื่องอะไร
ก็อย่า
คบซ้อน
ไปลืมอ่ะอย่าไปลืมของอย่าไปอะไรอย่างเงี้ย
คบซ้อน ใช่ไหมดีไหม
อย่าไปแบบว่าวางของหรือ
หรือ
เอางี้ก่อนมันเป็นคนไม่มุ่งกูไม่ได้จำเป็นต้องเสาะหาความรักตอนเด็กๆเนี่ยมันอาจจะเป็นคนที่กูหน้าตาไม่ดีอะกูเด็กอ้วนผมเข้าใจอะ
ถูกบูลลี่
ถูกบูลลี่
บูลลี่ยังไง
ก็บูลลี่เรื่องหน้าตาทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นการที่ผมจะเข้าไปสร้าง connection หรือสร้างความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งอ่ะมันเป็นปมหนึ่งของเราเหมือนกันเพราะเราไม่มั่นใจตัวเอง
วันหนึ่งที่มีใครเดินเข้ามาแล้วบอกว่า เราชอบเธอนะปึ้งเนี่ย มันยิ่งใหญ่สำหรับมันมาก
ถูก
มีไหมโดม
มีครับ
เอาแล้วโดมทำไงอ่ะ
ตอบรับโดยไม่มีเงื่อนไขอะไรทั้งนั้น
นี่แหละอันตรายพี่เพราะไม่รู้ว่ามึงมาหลอกเอาอะไรจากมันหรือเปล่าวะ
ถ้าสมมติว่าเป็นคนทั่วไปบอกว่าเฮ้ยพี่ตั้มชอบพี่อ่ะ
ใช่ อันนี้ก็จะซื้อเลยใช่อันนี้ก็
อีนี่ยังไง มึงยังไง
ซึ่งมึงเอาก่อนอยู่แล้ว
อยู่แล้ว
เอาก่อนอยู่แล
เพราะมึงเซ็กก่อน้เลยแล้วค่อยความรักถูกไหม
ว ใช่
ถ้าในมุมของสมมติว่าเราเป็นผู้ปกครองเราก็ต้องปล่อยให้เขาไปมีประสบการณ์หรือเปล่า
เข้าใจว่าปล่อยแต่ต้องปรึกษาพามารู้จักก่อน
อันนี้คือห่วงหรือเสือกเนี่ยเอาจริง
<laughs>
ตั้มบอกว่าเขาห่วงโดมเนี่ยเรื่องความรักไอเนี้ยมันน่าห่วงเรื่องอะไร
ก็ยังคงเป็นเรื่องเดิม
เรื่อง
อยู่ดีก็คือเรื่องที่เวลาเขาอยากจะสร้างความสัมพันธ์อะไรกับใครมันไม่ใช่แค่เรื่องความรักอย่างเดียวอ่ะมันคือคนที่คุยธุรกิจกันคนที่อยากจะชวนเขาไปทำนู่นทำนี่คือตั้มเนี่ยเป็นคนที่เขาจะให้ใจกับทุกคนที่เข้ามามองว่าแบบเอ้ยทุกคนเข้ามาด้วยความหวังดีทั้งหมดผมก็คงต้องบอก
ซึ่งเรายอมรับไหมว่าเราเป็นคนแบบนั้น
ยอมรับผมชวนโดมไปทำ YouTube อะผมไม่เชื่อว่าผมทำรายการที่เป็นรายการน้ำดีได้พี่
ทุกรายการเนี่ยทำรายการน้ำดีได้อยู่แล้วแต่หมายถึงว่าจะ hard talk ใช่
หมายถึงว่า
ไหม
deep talk อะ ผมไม่คิดว่าผมจะทำได้เพราะผมคนติดเล่น ติดตลกติดสนุกไม่ชอบไม่คิดว่าตัวเองจะมีแง่มุมความคิดในการนั่งสัมภาษณ์คนคนหนึ่งมองฉีกไปอีกมุมหนึ่งที่มันเป็นประโยชน์ต่อสังคมได้
อืม
ในวินาทีแรกแต่คิดว่าโดมมี
คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่เขาพูดเป็นประโยชน์ต่อสังคม
ใช่ เป็น
แล้วสิ่งที่เราพูดเป็นขยะสังคมอย่างเงี้ยพูดเป็นขยะสังคมอย่างเงี้ย
ใน อะไรอย่างนั้นใช่เลยอันนี้เรื่องจริงเพราะผมเป็นคนติดเล่นอะติดอำแบบ
มัน คือตั้มทำ YouTube มาก่อนทำมาคนเดียวก่อนแต่ว่ารายการทั้งหมดที่ทำรายการแกล้งคนบ้างรายการ
อำเล่นแล้วแบบ
นู่นนั่นนี่เรามาทำรายการที่เปลี่ยนภาพมึงเถอะ เอาภาพอื่นบ้างเพราะจริงๆตัวมึงเป็นคนที่น่ารักสบายใจที่จะได้คุยด้วยรู้สึกว่านั่นก็ทำแบบคุยโดยที่ไม่ต้องตั้งใจตลกแต่มันจะเพลิดเพลินด้วยการเรียนรู้ชีวิตคนและการที่แบบได้เห็นแง่มุมของพิธีกรนั่งแลกเปลี่ยนกัน
อันนี้คือเป้าแรกที่อยากจะทำแบบนั้น
ที่อยากทำ
เชี่ยแต่ดูดีทอล์กแม่งแต่ละเทปเนี่ยต้องบอกแล้วแม่งโคตร impact เลยสำหรับพี่นะ
แล้วจริงเราอยากชวนพี่ซีไปดีท็อกอันนี
ยินดีอยู่แล้ว
้เช่นแบบเป็นทางการเลยเพราะว่า
ยินดีอยู่แล้ว
เราดูผลงานพี่ซีมาเยอะมากๆถ้าพี่ซีบอกผมว่าผมมีความสามารถหลายๆอย่างผมก็จะบอกพี่ซีว่าพี่ซีก็คือคนที่มีความสามารถที่น่าทึ่งมากๆจากนักแสดง
ไอ้เหี้ยกูเก่งศาสตร์ตั้ม
เห็นปะล่ะ
เอางี้อันนี้ไม่ได้คุยนะ ตอนนี้พี่42ตั้มอายุเท่าไหร่
30
ถ้าพูดจริงๆแบบไม่คุยกันนี่เป็นพี่เป็นน้องพี่ยังไม่รู้เลยว่าถ้าเกิดตั้ม42จะได้เท่าพี่หรือเปล่า
ถูก
เอาถูกไหมล่ะ ตั้มไม่ต้องพูดแล้วพี่รู้ดี
เห็นไหม เรื่องเขาเยอะเห็นไหมงั้นดิวกันเลยพี่มีวันที่ไม่ว่างไหม
<laughs> ทำไม
เดี๋ยว
มึงจะเอาทำไม
เอาไม่ว่างทำไมล่ะ
จะได้ถ่ายวันนั้นผมอ่ะ
<laughs>
เห็นบอกว่าเราเคยแบบว่าไปผ่าตัดใหญ่มาครั้งหนึ่ง
ไอ้ไส้ผมไงไส้เน่าตอนแรกหมอวินิจฉัยบอกจะเป็นมะเร็ง
มันมาจากสะดือ
สะดือเอา
แล้วไม่เจ็บไม่อะไรเลยเหรอ
ไม่เจ็บเลยเป็นฝีข้างใน
นั่นมัน
พอมันไปอยู่ข้างในเนี่ยมันเป็นฝีแล้วฝีมันแตกมันไปเป็นฝีมันเป็น
แล้วเพิ่งมาเป็นตอนโตเนี่ยเหรอ
มันฝีมันไปแตกข้างในก็ต้องไปตัดทิ้งแล้วไปเย็บไอ้ข้างในมันทีนี้จังหวะผ่าตัดไงคุณหมอก็เห็นเข้าไปเขาบอกว่าต้องบล็อกหลังบางยาสลบให้ผมนอนอย่างนี้ก่อน
ให้นอนงี้
ให้นอนนี้ให้นอนนี้แต่ประเด็นเล่าให้ฟังก่อนเข้าไปปุ๊บเข็นรถเข้ามาปุ๊บ
ปึ๊บ
น่ารัก
friendly
ใช่ไหมใช่ไหมเรา
เลย แม่แฟนคลับดูตลอดเลยรายการนู้นรายการนี้หลายคนพยาบาลนะผู้ช่วยหมออะ
คน หลายคน
ซึ่งจังหวะนั้นเราทำอะไรอยู่
จังหวะว่าดีใจไงภาคภูมิใจแล้ว
เรายอนบนเตียง
ก็เข็นมานอนเสร็จปุ๊บอ่ะเดี๋ยวคุณตั้มนอนท่านี้นะคะเขาก็ให้เราขดตัวเฉี ดปื๊ดสักพักคุณตั้มง่วงยังคะ ยังไม่ง่วงนะครับดึงกางเกงออกไปเลย ผู้หญิงเต็มหมด ผู้หญิงเต็ม
เดี๋ยวตอนนี้อยู่ในห้องผ่าตัดยัง
อยู่แล้ว
เอาปกติเขาต้องกั้นอย่างนี้ป่ะ
แล้วเขามีผ้าเขียวอะไรเขามีผ้ามี
กั้นผ้าเขียวงี้ กั้นผ้าเขียวงี้
ฟึบ นับหนึ่งไม่ถึงห้าแบบอายอ่ะอายอ่ะแล้วก็หลับไปเลยเว้ยพี่
มึงแกล้งตายเหรอ แกล้งตายเลยเพราะว่าอันนี้เหรอ
หลับจริงจิตสุดท้ายอาย5 วิกูอยากแต่งเพลงนี้
ที่สุดท้ายขึ้นเพลงใหม่
ไอ้เหี้ยขึ้นเพลงใหม่ให้กูที
มันน่าอายมันน่าอายยังไงเอาถามว่าตรงนั้นมันน่าอายยังไง
พี่ผู้หญิงทั้งห้องผมไม่เคยมาถอดต่อหน้าผู้หญิง
ขนาดนี้
พยาบาลทั้งห้อง
5 วิคือสลบเลย
จิตสุดท้ายอาย5 วิ
พอตื่นมา
ตื่นมาปุ๊บ
ประโยคแรกที่ถามหมอคือ
ใครเห็นบ้าง
ตื่น
ใครอยู่อีกห้องหนึ่ง
มาผมถูกไม่ได้อยู่ในห้องผ่าตัดแล้ว
ก็คือครั้งนั้นก็ผ่านไปได้ด้วยดี
แล้วไม่ถึง2 เดือนผมมีงานอีเวนต์กับโรงพยาบาลนี้แผนกฝ่ายผ่าตัด โอ้โห คือใจตอนนั้นแบบว่าพูดบนเวทีผมเล่าให้ฟังนะ
อ๋อพูดเรื่องนี้ด้วย
คุณพี่ผมถามจริงเลยนะคุณพี่เคยเหมากันไหม ไม่มีค่ะมันเป็นจรรยาบรรณเหรอว่า
พี่ว่าพี่พยาบาลหรือคุณหมออะเวลาเห็นตั้มวราวุธออกรายการอะสวัสดีครับคุณผู้ชม
ก็ต้อง
สวัสดีครับ อันนี้พี่ไม่ได้ปั่นนะพี่ไม่ได้ปั่นนะแต่ถ้าเป็นพี่ ทุกครั้งที่ sound check ขึ้นมา พี่จะไม่เห็นหน้ามึงแล้ว
โอ้
เอ็นดู
โอเค ไปนี่จะกลับมาแบบว่าเป็นทำเป็นอัลบั้มด้วยไหม
กลับมาปล่อยเพลงเยอะขึ้นครับหลังจากปล่อยรักนานๆไปแล้ว
หรอ
เดี๋ยวจะมีเพลงใหม่ปล่อยประมาณเดือนสิงหานี้เพลงผมเองที่แบบเขียนเองด้วยชื่อเพลงเธอไม่ชอบฝน
ในวันที่ฝนมันมามีใครดูแลหรือเปล่า เพราะฉัน
ฝากเพลงนะครับ
ของพี่ตั้มเพลงชงเข้มจะมาเมื่อไหร่
ชงเข้มนะครับก็เดี๋ยวจะได้ปล่อยกันหลังจากที่มันพร้อมอ่ะนะครับ
เดือนอะไรเราบอกเขาไปเลยวาง
เดือนอะไรเอา
คิด
deadline
deadline
ซะ
ไปเลย
หน่อย
ว่าปลายเดือนตุลาคม จะได้ฟังกันแน่ๆ
ฝากไว้ด้วยนะ
ครับผม
ชงเข้ม
โดมจารุวัฒน์และน้องตั้มวราวุธครับ
ครับ
วันนี้ร้องเพลงด้วยกันหน่อยบอกเลยนะว่าเลือกเพลงนี้เอาจริงผมไม่อยากร้องเพลงนี้เลยฝากบอกเจฟด้วยว่าร้องยากชิบหายแต่ว่าผมเห็นคลิปนี้แล้วโคตรชอบ
นะครับ
ใช่ตอนพี่เลือกเพลงมาผมนึกในใจเลยอะชีวิตผมไม่เคยคิดจะร้องเพลงเจฟซาเตอร์เลยอะ
ก็พี่ไม่ได้คิดว่าจะให้ตั้มอยู่แล้วเพราะพี่ก็รู้ว่าตั้มมา entertain แต่พี่เอาโดมเป็นหลักไง
จบ
ร้องเพลงเจฟพากูเจฟคอด้วย
คม
เอา
คม
ร้องไป
ลืมไปแล้วว่าลืมยังไงนะ
ครับ
ครับผม
โอเคฝากไว้ด้วยครับคลิปนี้ครับกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณมาก
คร
คร
ครับ
ั
ั
บ
บ
ต้องนานเท่าไร ที่เรื่องราวนี้มันถึงจะผ่านพ้นไป กลิ่นกาแฟในตอนสายภาพสุดท้ายที่เธอเดิน จากไป
เคยบอกเธอไว้ว่ายังไง ว่าถ้าเธอต้องไป ก็ไม่เป็นไร แต่พอเอาเขาจริงเป็นฉันที่ไม่ไป ไหน
ภาวนาให้ฉันไม่ฝันถึงเธอให้เพลงรักที่ฟังไม่พูดถึงเธอทำได้เพียงปล่อยเบลอแต่สุดท้ายก็ยังคิดถึงเธอ
โอ้ใจให้เธอถึงไม่ลืมไม่ลืมใครคนหนึ่งในใจสักทีสักที
ก็ลืมไปว่าลืมยังไงยังคงคิดถึงเธออยู่อย่างนี้ โอ้ใจใหญ่จะถึงไม่ลืมไม่ลืม ใครคนหนึ่งในใจสักทีสักที ต้องใช้น้ำตาเท่าไรลบภาพเธอในใจทำอย่างไร ก็ลืมไปแล้วว่าต้องลืมยังไง
ต้องใช้เวลา ทุกวันทำได้เพียงนั่งมองนาฬิกา รอจนเช้าให้เรื่องราวมันเลือนลางเธอก็ยังกลับ มา
ก็เพิ่งได้รู้ว่าวันหนึ่ง เพียงแค่ความคิดถึงก็ทรมาน ติดอยู่ในวังวนเรื่องราวในวันวานผ่านไป ภาวนาให้ฉันไม่ฝันถึงเธอให้เพลงรักที่ฟังไม่พูดถึงเธอจึงได้เพียงปล่อยเบลอแต่สุดท้ายก็ยังคิดถึงเธอ
โอ้ใจให้เธอถึงไม่ลืมไม่ลืมใครคนหนึ่งในใจสักทีสักที ก็ลืมไปว่าลืมยังไงยังคงคิดถึงเธออยู่อย่างนี้ โอ้ใจให้เธอถึงไม่ลืมไม่ลืมใครคนหนึ่งในใจสักทีสักที ต้องใช้น้ำตาเท่าไรลบภาพเธอในใจทำอย่างไร ก็ลืมไปแล้วว่าต้องลืมยังไง
ก็อยากจะลืมทุกวันเวลาที่เราได้เจอ แต่จำได้แค่เพียงฉันเคยมีความสุขเพราะเธอ
วันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่นะครับ ร้านชื่อว่า Mock Cafe and Bistro นะครับ หาง่ายมากเลยนะครับ อยู่ตรง Max Value หลักสี่นะครับ สไตล์ร้านนะครับ เป็นทั้งคาเฟ่แล้วก็เป็นทั้ง bistro ด้วยนะครับ มีอาหารนะครับ เยอะแยะมากมายคุณเลือกนะครับ ใครชอบอาหารไทยมีอาหารไทย ใครชอบสไตล์อิตาเลียนนะครับ มีสไตล์อิตาเลียนด้วยนะครับ บรรยากาศน่ารักน่ารักเป็นร้านเล็กๆ น่ารักนะครับ มีทั้งหมด 3 ชั้นด้วยกันนะครับ สามารถจัด private zone private party หรือแม้กระทั่งทำเป็นห้องประชุมได้เลย วันนี้ขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับ EP นี้ที่เอื้อเฟื้อให้เรามาถ่ายทำอย่าลืมมาเช็คอินกันครับ ร้านชื่อว่า Mock Cafe and Bistro ครับขอบคุณมากครับ